ลึกเข้าไปในหุบเขาดวงจันทร์แดงเหมือนจงใจเปิดประตูให้บางสิ่งเดินออกมาเสียงเสือคำรามสถานทั้งหมู่บ้านชาวบ้านบางส่วน เริ่มนำมีดพกดาบจุดคบไฟด้วยความกลัวผู้เฒ่าในหมู่บ้านพูดเสียงสั่น คืนแบบนี้ เสือสมิงตัวจริงจะออกล่าและจะมารับผู้สืบสายเลือดกลับป่า เสียงคำรามต่ำๆดังขึ้นในหัวของอินชัยไม่ใช่เสียงจากภายนอกแต่เป็นเสียงจาก ข้างใน เลือดเจ้า คือเลือดนักล่าเสือดำยักษ์ดวงตาแดงเรืองกำลังจ้องเขามันไม่ใช่สัตว์ป่าแต่เป็นเสือสมิงตนเก่าวิญญาณยังไม่ดับสูญ กำลังถ่ายทอดพลังให้ร่างใหม่อินชัยทรุดลงกับพื้นเล็บมือเริ่มยาวผิวหนังแข็งขึ้นเป็นลายเสือจางๆทันใดนั้นมีเงาชายคนหนึ่งเดินออกมาจากความมืดถือ ตะเกียงเจ้าพายุ แสงสีส้มส่องใบหน้าที่เต็มไปด้วยรอยแผลเก่า เจ้าไม่ต้องกลัวข้าเคยผ่านมันมาแล้วอินชัยตกใจ ท่านเป็นใครชายลึกลับตอบช้าๆผู้ที่เคยเป็นเสือก่อนหน้าเจ้าเขาเปิดเสื้อให้ดูตรงหน้าอกมีรอยข่วนลึกแบบเสือสมิงมันคือ ตราประทับวิญญาณเสือที่ควบคุมพลังได้ชายลึกลับยื่นมือให้หากไม่อยากกลายเป็นปีศาจให้ตามข้ามา ก่อนที่เลือดนักล่าจะกลืนเจ้าไปหมด เสียงคำรามจากป่าลึกดังขึ้นอีกครั้งดังกว่าเดือดดังกว่าเดิม สายไปแล้ว มันตื่นเต็มตัวแล้วอินชัยรู้สึกหลังร้อนว่าปลายเสือโผล่ขึ้นชัดเจนดวงตาเริ่มเรืองแสงสีเหลือง ควบคุมมันอย่าให้วิญญาณเสือเก่าเข้าครอบงำ แต่ไม่ทันแล้วอินชัยคำรามออกมาเสียงเสือร่างกายโค้งงอเตรียมวงตาของอินชัยจากสีมนุษย์เปลี่ยนเป็นดวงตาเสือสมิงเต็มตัวคืนนี้เสือจะเกิดใหม่อีกครั้ง